ลูกเป็ดร้องกาบกาบ ลูกไก่ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ ลูกหมาเห่าบ๊อกบ๊อกบ๊อก ลูกแมวก็ร้องเมียวเมียว ลูกหมูร้องอูดอูด ลูกกบร้องกบกบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบ ลูกวัวก็ร้องมอมอ ค่ะเด็กเก่งมากๆนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์บกค่ะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าสัตว์บกมีสัตว์ชนิดไหนบ้าง เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นะคะ 1ค่ะ สุนัขค่ะ 2 แมว 3 วัว 4 ช้าง 5 ยีราฟค่ะ เด็กๆรู้จักสัตว์ประเภทไหนอีกคะที่เป็นสัตว์บกคะ ค่ะ แล้วนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆที่บ้านเด็กๆนะคะ เลี้ยงสัตว์ประเภทไหนบ้างที่เป็นสัตว์บกคะ ใช่ ส่วนมากนะคะบ้านเด็กๆก็จะเป็นเลี้ยงเป็นแมว เป็นสุนัขใช่ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าสุนัขกินอาหารแบบไหนบ้าง ใช่แล้วค่ะ สุนัขกินอาหารต้องกินอาหารที่ว่าทำมาเพื่อสุนัขนะคะ ค่ะเด็กๆจะต้องดูแลสุนัขแล้วก็ให้อาหารอย่างเหมาะสมนะคะ ส่วนแมว แมวก็จะกินปลานะคะ แล้วก็อาหารที่อาจจะเป็นอาหารเม็ดหรืออาหารเปียกที่เหมาะสมสำหรับแมวค่ะ ค่ะสำหรับ การให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์บกนะคะ ก็มีเท่านี้ค่ะ ต่อไปแล้วก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ โดยวันนี้ครูก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์ให้เด็กได้ทำด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะเด็กโดยอุปกรณ์นะคะ วันนี้ครูก็มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1 กระดาษค่ะ กระดาษสำหรับทำงานศิลปะนะคะ 2 กาว 3 กระดาษสีค่ะ 4 ดินสอค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะครูก็จะวาดสัตว์ที่ครูสนใจนะคะ อย่างเช่นครูอาจจะวาดเป็นปลาค่ะครูก็วาดเป็นปลาเลยวาดปลาอย่างนี้เลยค่ะจากนั้นครูก็วาดปลาอย่างนี้เลยค่ะให้เด็กๆนะคะ เลือกวาดตามจินตนาการเลยว่าเด็กๆจะวาดเป็นสัตว์ชนิดไหนนะคะครูก็วาดอีกชนิดหนึ่งนะคะ ทายถูกไหมเอ่ยครูวาดเป็นรูปอะไร เติม ไก่ค่ะ ค่ะ จากนั้นครูก็ จะใช้กาวนะคะ ทาไปยังภาพที่ครูได้ วาดไปนะคะอันนี้เป็นปลาใช่ไหมเอ่ยครูก็ ทาไปอย่างนี้เลยทากาวไปอย่างนี้เลยนะคะ เด็กๆจะต้องระมัดระวังในการใช้กาวด้วยนะคะ จากนั้นครูก็ฉีกกระดาษค่ะ เด็กๆฉีกเป็นชิ้นเล็กๆก็พอนะคะ ไม่ต้องชิ้นใหญ่มากค่ะ แล้วก็แปะลงไปอย่างนี้เลย ตกแต่งให้สวยงามค่ะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย ให้สวยๆเลยนะคะ ครูจะทำไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวครูจะทำก่อนนะคะ ค่ะเด็กๆครูก็มีตัวอย่างการทำงานศิลปะนะคะ มาให้เด็กๆได้ดูกันด้วย สวยไหมเอ่ย เห็นไหมคะว่าครูทำสัตว์ชนิดไหนบ้าง ไก่ใช่ไหมคะ ต่อไปตัวอะไรเอ่ย ปูค่ะ ส่วนนี้นะคะคือปลา มีสัตว์สองประเภทนะคะ ก็คือสัตว์น้ำแล้วก็สัตว์บกนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรม สร้างสรรค์วันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย